สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูยุพินขุลีดีนะคะ จะมาสอนวิชาภาษาไทยป .6 นะคะ เรื่องประโยคความเดียวค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแต่งประโยคความเดียวได้ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มเรียนเลยนะคะ พร้อมหรือยังนะคะ เจตนาของประโยคนะคะ ประโยคที่เราใช้สนทนาอยู่ในชีวิตประจำวันสามารถแบ่งได้ 3 ประเภทนะคะ ตามเจตนานะคะ คือแจ้งให้ทราบ ถามให้ตอบ บอกให้ทำ ตัวอย่างที่1นะคะ ประโยคแจ้งให้ทราบ คือสื่อให้ผู้ฟังรับรู้ เป็นได้ทั้งบอกเล่าและปฏิเสธ เช่น ลิซ่ายิ้มหวานมาก เขาไม่ชอบเล่นน้ำทะเล ชุมพรเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ ประโยคที่2นะคะ ประโยคแบบถามให้ตอบ จะสื่อเมื่อต้องการคำตอบจากผู้ฟังนะคะ จะมีคำถาม จะมีคำแสดงคำถามนะคะ เช่น หรือไม่ ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ กี่ อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างประโยค เช่น เธอจะไปอ่านหนังสือที่ไหน เนี่ย เราต้องตอบนะคะ ไปอ่านที่ห้องสมุด เมื่อไหร่เขาจะมาถึงบ้าน ใครจะไปเที่ยวทะเลบ้างนะคะ ส่วน ประโยคประเภทที่3นะคะ ประโยคบอกให้ทำนะคะ เป็นถ้อยคำที่เชิงคำสั่งนะคะ ขอร้องอ้อนวอน หรือว่าตักเตือนให้ผู้ฟังปฏิบัติตามนะคะ คำ keyword ของมันก็คือมีคำแสดงคำถามจะมีคำว่าโปรด กรุณา จง อย่า ห้าม ต้องนะคะ คุณครูยกตัวอย่างประโยค เช่น กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ โปรดช่วยเหลือคนยากไร้ ห้ามลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ป่าอุทยาน ประโยคจะประกอบด้วยภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ ก็จะมีกริยาแล้วก็กรรมตามด้วยนะคะ มีประธาน มีกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ถึงจะเป็นประโยคได้นะคะ ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าวลีนะคะ ส่วนประกอบของประโยคดูตรงไหนนะคะ ประกอบด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะมีประธานแล้วก็ขยายประธาน ภาคแสดงจะมีกริยาขยายกริยาแล้วก็กรรมแล้วก็ขยายกรรมนะคะ พวกคำขยายเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีก็คือใจความมันจะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถคันสีแดงวิ่งอย่างช้าๆ รถคันสีแดงเป็น ภาคประธานนะคะ รถเป็นประธาน คันสีแดงเนี่ยเป็นขยายประธานนะคะ วิ่งเป็นกริยา อย่างช้าๆเป็นคำขยายนะคะ ภาคแสดงนะคะ วิ่งอย่างช้าๆขยายกริยานั่นเองนะคะ การแบ่งประโยคตามโครงสร้างก็คือเราจะเอา ประโยคนั้นนะคะมา แยกแยกแยกดูนะคะว่ามันจะเป็นประโยคความเดียวเป็นประโยคความรวมหรือว่าเป็นประโยคความซ้อนนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือประโยคความเดียวค่ะเอกัตถประโยคนะคะ ก็คือจะมีใจความสำคัญเดียวกริยาหลักตัวเดียวจำไว้นะคะว่าประธานหนึ่งกริยาหนึ่งทำคนเดียวนะคะ ถ้าหากมันมี กริยาหลายหลายตัวนะคะแต่มันต้องเรียงติดกันนะคะไม่มีคำเชื่อมเรียงติดกันเลยนะคะไม่มีคำมาแยกมันนะคะเช่นคุณครูยกตัวอย่าง พ่อกำลังนั่งดูข่าวในโทรทัศน์ พ่อเป็นประธานกำลังนั่งดูกำลังนั่งดูเป็นคำกริยาทั้ง3คำเลยนะคะแต่มันเรียงชิดติดกันนะคะ ข่าวในโทรทัศน์ข่าวในโทรทัศน์เป็น คำภาคแสดงนะคะ จำไว้นะคะว่าสั้นยาวไม่เกี่ยวเป็นความเดียวทั้งหมดนะคะหากมีใจความเดียวกริยาหลักตัวเดียว ก็คือกริยาหลักก็คือนั่งดูนั่นแหละลูกคำว่าดูข่าวในโทรทัศน์นั่นเองนะคะถึงแม้จะมีกริยาเยอะเห็นไหมคะแต่มันก็เป็นแค่ประโยคความเดียวนะคะ อ่ะคุณครูยกตัวอย่างฝนตกสั้นมากอันนี้ก็เป็นประโยคนะคะประกอบไปด้วยประธานคือฝนนะคะคำว่าตกเป็นกริยานะคะก็คืออกรรมกริยากริยาที่ไม่ต้องการกรรมมาต่อท้ายก็สามารถเข้าใจมันในเข้าใจได้นะคะฝนตกนะคะเป็นประโยคสองส่วนนะคะ ต่อไปเพราะว่ามันไม่มีกรรมไหมคะก็เลยเป็นประโยคสองส่วนต่อไป ยาย่าปลูกต้นไม้ ยาย่าเป็น ประธาน ปลูกเป็นกริยานะคะแล้วก็ต้นไม้เป็นกรรมนะคะอันนี้ประโยคมีกรรมเขาเรียกว่าประโยคสามส่วนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคความเดียวนะคะคุณครูมีประโยคความเดียวมาให้แล้วให้เรามาช่วยหาคำกริยา ในแต่ละประโยคนะคะ อาหารไทยมีรสชาติอร่อยมาก คำกริยาของมันคือคำว่าอะไรจ๊ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา คำว่า มีนะคะอาหารไทยมีรสชาติอร่อยมากแล้วมาดูซิเรามาแยกส่วนประกอบมันนะคะอาหารไทยเป็นประธานมีเป็นกริยารสชาติอร่อยมากเป็นกรรมนะคะเป็นภาคแสดงนะคะต่อไปประโยคที่สองเขาปิดเสียงโทรศัพท์มือถือคำกริยาคือคำว่า ปิดนั่นเองนะคะ ดูซิประโยคเขาปิดเสียงโทรศัพท์มือถือเขาเป็นประธานปิดเป็นกริยาเสียงโทรศัพท์มือถือเป็น กรรมนะคะ ต่อไปพายุไต้ฝุ่นทำให้ประชาชนเดือดร้อน คำกริยาคือคำว่า ทำให้นั่นเองนะคะเรามาดู พายุไต้ฝุ่นเป็นประธานทำให้เป็นกริยาประชาชนเดือดร้อนเป็นกรรมนั่นเองนะคะทีนี้ประโยคนี้ยาวมากนะคะเจ้าหน้าที่อุทยานให้เข้าชมถ้ำได้เพียงบางส่วนเพื่อความปลอดภัยประโยคนี้ยาวมากนะคะแต่มันเป็นประโยคความเดียวแค่นั้นเรามาหากริยาหลักของมันสิ มันคือคำว่าอะไร คือคำว่า ให้เข้าชมนั่นเองนะคะกริยาของมันมีอยู่3ตัวเลยแต่มันเป็นประโยคความเดียวเพราะอะไรมันอยู่เรียงชิดติดกันแล้ว คำกริยาหลักมีแค่ตัวเดียวนะคะก็คือ เข้านะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานเป็นประธานให้เข้าชมก็คือเป็นกริยาแล้วก็ทำได้เพียงบางส่วนเพื่อความปลอดภัยนี่เป็นกรรมแล้วก็ขยายกรรมทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ มาดูอีกนะคะในปี 2563 ทั่วโลกเผชิญกับโรคโควิด -19 กริยาหลักคือคำว่า เผชิญนั่นเองนะคะ ในปี 2563 ทั่วโลกอันเนี้ยเป็นภาค ประธานนะคะเผชิญเป็นกริยาโรคโควิดกับโรคโควิด -19 ก็เป็นภาคแสดงนะคะ เด็กผู้หญิงคนนั้นจูงสุนัขตัวสีน้ำตาลมาด้วย ประโยคนี้นะคะคำกริยาอยู่ตรงไหนเอ่ย คนนั้นไหม สุนัขสีน้ำตาลหรือเปล่ามาด้วยมาด้วยอาจจะเป็นกริยาก็ได้นะคะ คำตอบที่ถูกก็คือ จูงค่ะจูงนะคะ เด็กผู้หญิงคนนั้นจูงเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือเป็นประธานก็คือเด็ก เด็กเป็นประธานผู้หญิงคนนั้นเป็นขยายประธานนะคะสุนัขเป็นกรรมนะคะตัวสีน้ำตาลมาด้วยเป็นขยายกรรมนะคะ ต่อไปงานนี้ลุล่วงไปได้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเหมือนจะมีคำกริยาเยอะอยู่เลยนะคะแต่มันมีหลักๆแค่ตัวเดียวแค่นั้นค่ะ คือคำว่า ลุล่วงไปได้นะคะ งานนี้ลุล่วงไปได้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะนักเรียนสังเกตดูสีที่คุณครูทำไว้ให้นะคะตัวสีแดงจะเป็นกริยาหลักนะคะ ต่อไป สุดท้ายแล้วนะคะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้สุขภาพแข็งแรง คำกริยาคืออะไร คือคำว่า ทำให้นะคะ ประธานมันอยู่ไหนการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโอ้โหประธานยาวมากนะคะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นประโยคความเดียวนะคะสุดท้ายข้อนี้ปราบเซียนมากเลยนะคะ คณะกรรมการต่อต้านความอดอยากและขาดสารอาหารได้แจกจ่ายขนมปังโปรตีนสูงแก่นักเรียนตามชนบท นี่เป็นประโยคความเดียวนะลูกมีกริยาหลักแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอาหาให้เจอนะคะ เอาให้เวลา5วินาที หมดเวลา <laughs> ทำไมมันเร็วจังนะคะ ก็คือ คำว่าได้แจกจ่ายนะคะเอาละที่มันยาวๆอยู่ข้างหน้ามันคืออะไรนะคะนี่คณะกรรมการต่อต้านความอดอยากและขาดสารอาหารเป็นประธานนั่นเองนะคะได้แจกจ่ายคำกริยานะคะกริยาของประโยคนี้ขนมปังโปรตีนสูงแก่นักเรียนตามชนบทเป็นกรรมและก็ขยายกรรมนะคะโอเคเก่งมาก มือให้เลยนะคะ <laughs> ทีนี้ให้หนูเอาสมุดแบบ สมุดขึ้นมานะคะเขียนวันที่เรียบร้อยนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคความเดียวโดยใช้คำต่อไปนี้แต่งประโยคหนูทำมาตั้งแต่ป.1 แล้วค่ะลูกอันนี้ทีนี้คุณครูกำหนดคำให้นะคะมีคำว่าพระราชทาน ท่านสำหรับสวยงามครอบครัวนะคะแต่งให้มันมีแค่กริยาหลักตัวเดียวก็พอไม่ต้อง โชว์อะไรมากนะคะเอาตัวเดียวก็พอลูกกริยาหลักนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะต้องขอบคุณสื่อการสอนจากเพจภาษาไทยไม่จักกระเดียมนะคะที่ ทำสื่อดีๆอย่างนี้ให้เราได้นำมาใช้สอนกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครู ต้องไปแล้วนะคะขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย